สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง วันหมดอายุของอาหารปลานะครับ ซึ่งมันมีความสำคัญนะครับ เวลาที่เราไปซื้ออาหารปลาพวกนี้ คือบางครั้งบางทีเนี่ยร้านค้าเขาก็ อาจจะไม่ได้มีความตั้งใจจะหลอกเราหรอกครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่า ลูกจ้างเนี่ยเป็น ชาวต่างด้าวก็ได้ ที่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องครับ หรือว่า บางทีก็สต็อกนานๆอย่างเงี้ยเขาก็จะลืมเช็คครับ ก็ทีนี้เราเป็นคนซื้อเนี่ยผู้บริโภคเราก็ น่าจะต้องรู้ไว้บ้างเวลาไปซื้อนะครับ เวลาสั่งก็ให้สังเกตนิดนึงว่า มันหมดอายุหรือยังหรือว่ามันใกล้ยังนะครับ อันนี้ก็ เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเค เราจะมาเริ่มกันนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นที่หมดอายุแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้ ยังไม่หมดอายุนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่า มันจะบอกอะไรเราบ้างนะครับ โอเค จากตรงนี้ตัวแรกนะครับ อาหารปลามังกรนะครับ หลังซอง เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ มันบอกว่าเดือน 9 ปี 2021 ตรงนี้จะมีคำว่า best before นะครับ ก็คือว่ามัน จะดีเมื่อกินก่อนเดือน 9 ปี 2021 นะครับ อันนี้ก็หมดอายุเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูตรงนี้ดู ตรงนี้ฮิคารินะครับปลาทองนะครับปลาทอง ก็สังเกตดูนะครับ เหมือนกันเลยตำแหน่งประมาณเดียวกันเลย best before เดือน 4 ปี 2022 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือหมดละหมดอายุไปได้ 2 เดือนแล้วนะครับณวันที่ทำคลิปนะครับ หมดอายุไปแล้ว นะครับ ก็ให้ลองพลิกๆดูครับ มันจะอยู่ ข้างหน้าหรือข้างหลังนี่แหละครับ อย่างตัวนี้นะครับ ปลาหมอสีนะครับ ตัวนี้ อยู่ข้างหน้าเลย เห็นไหมครับ expire ครับ exp expire คือหมดอายุแล้วนะครับ วันที่ 4 เดือน 11 ปี 2021 นะครับ ตัวนี้หมดไปแล้วตั้ง 1 ปีละนะครับคือตัวนี้นะครับ นี่ครับอันตัวนี้จะอยู่ข้างหน้า ไอ้2ตัวเมื่อกี้จะอยู่ข้างหลังนะครับ ก็คือมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับลองพลิกๆดูนะครับ เราดูตัวนี้ อันนี้ก็เป็นปลาหมอสีเหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ข้างหน้าเลยครับสำหรับ expire 24 เดือน 3 ปี 2022 ก็ เดือน 3 ของปีนี้นะครับ หมดอายุเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ให้ลองดูนะครับลองดู อันนี้ก็จะประมาณเดียวกันนะครับ ประมาณเดียวกัน อันนี้ก็หมดเดือนหน่อยเดือน 9 เดือน 8 เดือน 9 นี่ครับ ประมาณนั้นครับ ทีนี้ตรงนี้ มันจะไม่ใช่เฉพาะอาหารปลานะครับจะเป็นเกี่ยวกับที่ปลาจะต้องสัมผัสด้วยอย่างเช่นตัวนี้เป็น กำจัดคลอรีนนะครับกำจัดคลอรีน ตัวนี้ก็จะมี วันผลิตอันตัวนี้จะดีหน่อยมี วันผลิตด้วย วันผลิตวันที่ 13 เดือน 5 ปี 20 แล้วก็หมดอายุ 12 เดือน 5 ปี 22 แสดงว่าไอ้นี้มีอายุอยู่ 2 ปีนะครับ แล้วก็เพิ่งหมดไปนะครับหมดไปเดือน 5 ของปีนี้นี่เองนะครับ ตัวนี้ จริงๆร้านค้าเนี่ยถ้าเขามาดูเนี่ยเขาต้องแยกออกไป คือต้องไม่ขายให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น สารกำจัดสาหร่ายน้ำเขียวนะครับ MA+ ลองดู ตรงนี้มีนะครับ วันผลิตวันที่ 2 เดือน 6 ปี 20 หมดอายุ 1 เดือน 6 ปี 22เพิ่งหมดไปเลยนะครับเพิ่งหมดเมื่อ วันที่ 1 นี่เองนะครับ เนี่ยครับ ก็คือว่า มันไม่ใช่เฉพาะ อาหารนะครับอะไรก็ตามที่จะต้องสัมผัสกับตัวปลา พวกสารเคมีต่างๆนะครับ ให้ดูด้วยสังเกตด้วย อย่างตัวนี้ MA Plus เหมือนกันนะครับอันนี้คือ 1 ลิตร มาดูซิว่ามัน หมดยัง อันนี้ ผลิต 26 นะครับเดือน 4 ปี 22เพิ่งทำเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว หมด 25 เดือน 4 ปี 24 ก็คืออีก 2 ปีนะครับ ตัวนี้ยังใช้ได้นะครับยังใช้ได้อยู่ เอาจริงๆนะครับมันก็ไม่ใช่เฉพาะของสัตว์นะครับ ของคนก็เหมือนกันนะครับเราก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกัน พวกนมอาหารหรือว่าที่เราซื้อมากินนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ตัวนี้ เป็นออปติมัมสำหรับปลากัดนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วนะครับตรงนี้ นี่ มันบอกว่า manufacturing เนี่ย15 12 21 ก็คือ วันที่ 15 เดือน 12 ปี 21 นะครับ แล้วก็ best before ก็คือ มันจะใช้ได้ดีก่อนวันที่ 15 เดือน 12 ปี 23 ครับ อันนี้ก็ยังโอเคใช้ได้นะครับ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อันนี้ปลามังกร ปลามังกรดูซิ ตรงนี้ หมดอายุ best before เดือน 3 ปี 2023 ก็ปีหน้า ก็ใช้ได้นะครับตอนนี้ครับ เอาตัวนี้ตัวนี้ ปลาหมอ ตัวนี้อยู่ข้างบนนี้นะครับ expire ดูนะเห็นไหมชึบexpire 31 เดือน 10 ปี 24 โอเคนะครับ อันนี้ยังใช้ได้ ใช้ได้ลองดูตัวนี้ดูนะครับ ฮิคาริตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้ ชึบอยู่ข้างหลังนะครับ best before 05 2024 ก็คือ เดือน 5 ปี 24 นะครับ อีก 2 ปี โอเคนะครับ วิธีการก็จะประมาณนี้ครับ เวลา คืออยากจะให้ ผู้บริโภคครับ หรือผู้ซื้อเนี่ยอย่างเราเนี่ยเลี้ยงปลาเนี่ย ดูนิดนึงนะครับ จากตัวนี้ เป็นภาษาไทยนะครับ วันหมดอายุ 15 เดือน 1 ปี 66 นะครับ ก็คือปีหน้านะครับ ปีหน้าเดือนมกรานะครับ ตัวนี้ อันนี้มีผลิต 15 เดือน 1 664 โอเค นะครับ โอเค จริงๆก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ว่า หลักการเนี่ยเป็นหลักการเดียวกันกับของคนนี่แหละครับ ของสัตว์เลี้ยงไม่ว่าหมาแมวปลาอะไรก็ตามครับ กับคนก็เหมือนกันนะครับ เวลาซื้ออาหารพวกนี้นะครับ อย่างของคนก็เช่นปลากระป๋อง อย่างเช่นนม หรือว่าอาหารสดที่เราซื้อมาจากห้างเนี่ยเขาจะมีบอกว่า หมดอายุวันไหนนะครับ อันนี้เราก็ ใช้หลักการเดียวกันนะครับว่า จะต้องยังไม่หมดอายุหรือยังไม่ใกล้หมดอายุนะครับ เพื่อที่จะเราจะได้เก็บได้นานๆนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าเราบางทีเราจะไปโทษร้านค้าซะทีเดียวไม่ได้ เราก็ต้องดูเราเองด้วยว่า เราก็ต้องมีหลักการในการซื้อเหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าบางที ลูกจ้างร้านค้าร้านนั้นอาจจะเป็นชาวต่างด้าวที่เขาไม่ค่อยมีความรู้ครับ หรือไม่ก็เจ้าของร้านอาจจะไม่ได้มาเช็คว่ามันหมดอายุหรือยังสต็อกไว้นานอย่างประมาณนี้ เราเป็นคนซื้อเราก็ใช้ความรู้ตรงนี้นะครับ ช่วยส่วนหนึ่งนะครับ เราเป็นคนซื้อเราสามารถเลือกได้นะครับ เราก็ขอเปลี่ยนเขาหรือว่าบอกเขานี่มันหมดแล้วนะครับ ไม่เอาอะไรบอกเขาได้ โอเค ครับสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคหรือ เราท่านนะครับ ที่จะต้องซื้ออาหารให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ โอเค ขอบคุณครับ